USS Enterprise USS Enterprise หรือ CV-6 เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นยอร์กทาวน์ของกองทัพเรือสหรัฐ เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากในการสู้รบแถบมหาสมุทรแปซิฟิกในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 มีระวางขับน้ำเต็มที่ 32,000 ตัน สามารถบรรทุกเครื่องบินได้ 90 ลำ เข้าประจำการในวันที่ 12 พฤษภาคม ปี 1938 โดย Enterprise นั้นมีการเรียกขานกันอยู่หลายชื่อ คือ The Big E Lucky E และ The Grey Ghost เธอเข้าร่วมในเหตุการณ์สำคัญต่างๆ แทบจะทุกเหตุการณ์ในสมรภูมิฝั่งแปซิฟิก ซึ่งมากกว่าเรือรบลำอื่นๆของสหรัฐในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 เรื่องราวของสุดยอดเรือรบลำนี้จะเป็นอย่างไร วันนี้ผมจะมาเรียงลำดับวีรกรรมต่างๆ ของ USS Enterprise ให้ฟังครับ ก่อนอื่น หากผมเล่าได้ไม่ดี หรือมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วยครับ ในการโจมตีฐานทัพเรือเพิร์ลฮาร์เบอร์ของกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่น ในวันที่ 7 ธันวาคมปี 1941 ตอนนั้น Enterprise เธอกำลังแล่นอยู่กลางมหาสมุทร ซึ่งห่างจากที่ตั้งฐานทัพเรือเพิร์ลฮาร์เบอร์ประมาณ 398 กิโลเมตร ซึ่งในตอนนั้นเธอได้รับข้อความจากวิทยุจากฐานทัพเรือเพิร์ลฮาร์เบอร์รายงานว่าฐานทัพเรือกำลังถูกโจมตี และต่อมาเธอได้รับคำสั่งให้สกัดกั้นการโจมตีของญี่ปุ่น แต่เธอก็ไม่สามารถทำอะไรได้มากนัก เพราะเป็นช่วงเวลากลางคืน ต่อมาเธอได้ทำหน้าที่คุ้มกันหมู่เกาะในฮาวาย เพื่อเฝ้าระวังการโจมตีที่อาจเกิดขึ้นอีกครั้ง ในระหว่างการลาดตระเวนเครื่องบินทิ้งตอร์ปิโดของ Enterprise ก็พบเข้ากับเรือดำน้ำ I-70 ของญี่ปุ่น และทำการโจมตีได้สำเร็จ ในเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ Enterprise กลายเป็นเรือลำแรกของสหรัฐที่สามารถจมเรือดำน้ำของญี่ปุ่นได้ และในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 1942 กองเรือรบของ Enterprise ก็เริ่มบุกโจมตีเกาะต่างๆ ในหมู่เกาะมาแชล ทำให้เรือรบญี่ปุ่นจมไป 3 ลำ และสร้างความเสียหายได้อีก 8 ลำ ทำลายเครื่องบินและสิ่งอำนวยความสะดวกภาคพื้นดินได้เป็นจำนวนมาก Enterprise ได้รับความเสียหายเพียงเล็กน้อยในเหตุการณ์ครั้งนี้ หลังจากการกลับไปซ่อมแซม Enterprise และเรือบรรทุกเครื่องบิน Hornet ซึ่งเป็นเรือน้องสาวของเธอ ก็ได้รับภารกิจอีกครั้งในวันที่ 18 เมษายน ปี 1942 ภารกิจนี้ถูกเรียกว่า Doolittle Raid หรือการบุกโจมตีกรุงโตเกียว การโจมตีครั้งนี้คือการส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบ B-25 ไปทิ้งระเบิดที่กรุงโตเกียว เมืองหลวงของญี่ปุ่น และแม้ว่าจะสามารถทิ้งระเบิดในกรุงโตเกียวได้สำเร็จ แต่เครื่องบินทิ้งระเบิดที่ถูกส่งไปนั้น ก็ถูกยิงตกทั้งหมด เครื่องบิน 15 ลำถูกทำลาย และอีกหนึ่งลำก็เข้าไปในดินแดนของโซเวียต ในยุทธการที่มิดเวย์เครื่องบินดำดิ่งทิ้งระเบิดและเครื่องบินทิ้งตอร์ปิโดของ Enterprise สามารถจมเรือบรรทุกเครื่องบินของญี่ปุ่นไปได้ถึง2ลำคือเรือบรรทุกเครื่องบินคากะและอากากิพร้อมทั้งมีส่วนร่วมในการจมเรือบรรทุกเครื่องบินฮิริวในเวลาต่อมาด้วย ยุทธการมิดเวย์ถือเป็นยุทธการครั้งสำคัญที่ทำให้ฝ่ายสหรัฐพลิกกลับมาได้เปรียบในทันที และทำให้กองเรือของญี่ปุ่นนั้นอ่อนแอลงไปอย่างมาก ในยุทธการที่โซโลมอนตะวันออก USS Enterprise ได้แล่นไปยังแปซิฟิกใต้เพื่อสนับสนุนการยกพลขึ้นบกในหมู่เกาะโซโลมอนและไม่นานก็เกิดการต่อสู้กับกองเรือญี่ปุ่นซึ่งถูกค้นพบอยู่ห่างจากเกาะกวาดาคาแนลไปทางเหนือราว300 กิโลเมตร และ USS Enterprise ซึ่งในขณะนั้นอยู่กองเรือที่ 61 ได้ส่งเครื่องบินเข้าโจมตีบทสรุปในยุทธการโซโลมอนตะวันออกคือเรือบรรทุกเครื่องบินเบาดิวโจของญี่ปุ่นถูกจมและกองทหารญี่ปุ่นที่กำลังเข้าโจมตีเกาะกวาดาคาแนลก็ต้องถอยกำลังไป ในยุทธการครั้งนี้ Enterprise ได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากเพราะเธอถูกโจมตีด้วยระเบิดถึง3ลูกและถูกยิงด้วยกระสุนปืนใหญ่อีก4ครั้งทำให้มีลูกเรือเสียชีวิต74คนและบาดเจ็บอีก95คน การโจมตีครั้งนี้ได้สร้างความเสียหายร้ายแรงต่อดาดฟ้าเรือของ Enterprise ทำให้ท้ายที่สุดเธอก็ต้องถอยกลับไปซ่อมแซม หลังจากการกลับไปซ่อมแซมอยู่นาน5สัปดาห์ Enterprise ก็กลับมาปฏิบัติหน้าที่อีกครั้งโดยเข้าร่วมในยุทธการที่หมู่เกาะซานตาครูซ เครื่องบินของ Enterprise เข้าโจมตีเรือบรรทุกเครื่องบินและเรือลาดตระเวนของญี่ปุ่นอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ตัวเธอเองก็ถูกโจมตีอย่างหนักและโดนระเบิดอยู่2ครั้งในระหว่างการต่อสู้ ส่งผลให้ Enterprise สูญเสียลูกเรือ 44 คนและบาดเจ็บอีก 75 คนในด้านของเรือบรรทุกเครื่องบินฮอร์เน็ตก็ถูกจมลงไปแล้ว แม้จะได้รับความเสียหายร้ายแรงแต่ Enterprise ก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างกล้าหาญและพยายามช่วยเหลือลูกเรือจำนวนมากจากฮอร์เน็ตไปพร้อมๆกัน และท้ายที่สุดนั้นกองเรือของสหรัฐก็ได้รับชัยชนะไปในการรบที่หมู่เกาะซันตาครูซ แต่ทางฝ่ายสหรัฐนั้นก็ได้รับการสูญเสียไปมากพอสมควร การสูญเสียเรือบรรทุกเครื่องบินฮอร์เน็ตหมายความว่าตอนนี้ Enterprise กลายเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินเพียงลำเดียวที่ใช้งานได้ของสหรัฐอเมริกาในเวลานั้น ในวันที่ 13 พฤศจิกายน ปี 1942 นักบินจาก Enterprise ช่วยจมเรือประจันบานฮิเอะซึ่งเป็นเรือประจันบานญี่ปุ่นลำแรกที่ถูกจมระหว่างสงคราม เมื่อยุทธนาวีที่กวาดาคาแนลสิ้นสุดลงในวันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 1942 เป็นอีกครั้งที่ฝ่ายสัมพันธมิตรสามารถเอาชนะกองเรือรบของญี่ปุ่นไปได้ Enterprise ได้มีส่วนร่วมในการจมเรือรบ 16 ลำ และสร้างความเสียหายให้เรือรบลำอื่นๆอีก 8 ลำ ในฤดูร้อนปี 1943 มีการนำเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นเอสเซกและชั้นอินเดเพนเดนต์เข้าร่วมกับกองเรือแปซิฟิกของอเมริกา และทำให้ Enterprise ได้รับการปลดประจำการชั่วคราว ตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ปลดประจำการ Enterprise ได้รับการดัดแปลงครั้งใหญ่ ซึ่งรวมถึงการอัปเกรดอาวุธต่อต้านอากาศยานใหม่ และระบบต่อต้านตอร์ปิโดที่ปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และยังมีการติดหมายเลข 6 บนดาดฟ้าเรือ อันเป็นสัญลักษณ์ของ USS Enterprise ด้วย ในเดือนพฤศจิกายน ปี 1943 Enterprise กลับเข้ามาประจำการอีกครั้ง ในการสนับสนุนทางอากาศ ในสมรภูมิที่มาคิน และเข้าร่วมการโจมตีเกาะต่างๆของญี่ปุ่นอีกมากมาย ในการสู้รบที่ทะเลฟิลิปปินส์เมื่อวันที่ 19 มิถุนายน ค.ศ. 1944 Enterprise เป็นหนึ่งใน 4 เรือบรรทุกเครื่องบินในกองเรือที่ 58.3 ระหว่างการสู้รบด้วยเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ซึ่งกินเวลาไปกว่า 8 ชั่วโมง นักบินของกองเรือสหรัฐ และกองทัพเรือจักรวรรดิญี่ปุ่น ได้ต่อสู้บนท้องฟ้าเหนือกองเรือที่ 58 ของสหรัฐ และบริเวณเกาะมาเรียนา ส่งผลให้เรือรบอเมริกาจำนวน 6 ลำ ได้รับความเสียหาย พร้อมทั้งเครื่องบินอีก 130 ลำ นักบินและลูกเรือทั้งหมด 76 นายสูญหาย ในขณะเดียวกัน เครื่องบินรบของอเมริกาและเรือดำน้ำก็ได้จมเรือบรรทุกเครื่องบินญี่ปุ่นไป 3 ลำ ซึ่งได้แก่เรือบรรทุกเครื่องบินฮิโยะ โซคากุ และไทโฮ พร้อมทั้งทำลายเครื่องบินของญี่ปุ่นไป 426 ลำ ซึ่งการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นี้ทำให้กองเรือจักรวรรดิญี่ปุ่นหมดสภาพไป ยากที่จะกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้ง หลังจากการสู้รบในทะเลฟิลิปปินส์จบลง Enterprise และกองเรือของเธอยังคงให้การสนับสนุนทางอากาศในการรุกรานบนเกาะไซปัน จนถึงวันที่ 5 กรกฎาคม ปี 1944 จากนั้นเธอก็แล่นเรือไปยังเพิร์ลฮาร์เบอร์เพื่อพักผ่อนและอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆ ในระหว่างนั้นเธอถูกทาสีด้วยลายพราง และในวันที่ 24 สิงหาคม เรือบรรทุกเครื่องบิน Enterprise พร้อมด้วยกองเรือที่ 38 เริ่มโจมตีทางอากาศในหมู่เกาะแยป อูลิที และปาเลา จนถึงวันที่ 8 กันยายน และยังเข้าร่วมในการสู้รบในยุทธนาวีที่อ่าวเลเตด้วย และในวันที่ 24 ธันวาคม ในทะเลฟิลิปปินส์ Enterprise ทำหน้าที่บรรทุกกองบินที่ได้รับการฝึกฝนเป็นพิเศษ ในการปฏิบัติการกลางคืน โดยมีการเปลี่ยนรหัสเรือจาก CV เป็น CV วงเล็บด้วย N ซึ่ง N แทนด้วย Night เธอเริ่มกวาดล้างน่านน้ำทางตอนเหนือของเกาะลูซอน และทะเลจีนใต้ในช่วงเดือนมกราคมปี 1945 โดยโจมตีเป้าหมายชายฝั่ง และสกัดกั้นการขนส่งยุทธปัจจัยของกองทัพญี่ปุ่นด้วย จากนั้น Enterprise ก็ทำหน้าที่สนับสนุนนาวิกโยธินในยุทธการที่อิโวจิมา หลังสิ้นสุดยุทธการที่อิโวจิมา Enterprise ยังคงปฏิบัติหน้าที่ในยามค่ำคืน ในการบุกโจมตีเกาะคิวชู ฮอนชู และการขนส่งทางทะเลในประเทศญี่ปุ่น และในวันที่ 5 เมษายน ปี 1945 เธอสนับสนุนปฏิบัติการโอกินาวาจนกระทั่งเธอได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรงจากการกามิกาเซ่ โดยพลโทชุนสุเกะ โทมิยาสึ และได้สร้างความเสียหายบริเวณด้านหน้าของเธอ พร้อมทั้งฆ่าชีวิตลูกเรือไป 13 คน และบาดเจ็บอีก 68 คน การโจมตีด้วยการพลีชีพครั้งนี้ เป็นการถูกโจมตีครั้งสุดท้ายของ Enterprise และเมื่อสหรัฐทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ที่นางาซากิ ก็ทำให้ญี่ปุ่นประกาศยอมแพ้เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม ปี 1945 เป็นการจบสงครามโลกครั้งที่ 2 อย่างสมบูรณ์ ในตลอดช่วงสงครามนั้น เครื่องบินและอาวุธของ Enterprise ได้ทำลายเครื่องบินข้าศึกไปกว่า 911 ลำ จมเรือรบไปกว่า 71 ลำ สร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงให้เรือรบญี่ปุ่นไปกว่า 192 ลำ Enterprise ผ่านสมรภูมิมาอย่างโชกโชน เธอเป็นเรือรบที่ได้รับ Battle Star มากถึง 20 ดวง ซึ่งมากที่สุดในหมู่เรือรบของสหรัฐทุกลำ ในตลอดช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 และเป็นหนึ่งในเรือบรรทุกเครื่องบินเพียงไม่กี่ลำของสหรัฐ ที่ปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่ช่วงก่อนสงคราม จนกระทั่งสงครามสิ้นสุดลง โดยไม่ถูกจมลงด้วย สุดท้ายนั้น USS Enterprise ก็ถูกปลดประจำการในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ ปี 1947 มีผู้คนมากมายที่เรียกร้องให้มีการนำ Enterprise มาเป็นพิพิธภัณฑ์ แต่สุดท้ายเธอก็ถูกแยกชิ้นส่วนในปี 1958 เป็นการจบชื่อเสียงของ Enterprise เรือบรรทุกเครื่องบินที่สำคัญมากที่สุดลำหนึ่งในประวัติศาสตร์โลก